สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูอำพรศรีพิรมนะคะ ในฐานะที่ดิฉันเป็นคณะกรรมการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา แล้วก็เป็นที่ปรึกษาธุรกิจให้แก่นักเรียนนักศึกษา ขอสะท้อนถึงแนวความคิดในการพัฒนานักเรียนนักศึกษาในด้านต่างๆนะคะ ในด้านการเรียนการสอน เดิมทีดิฉันสอนวิชาการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเบื้องต้น เทคนิคการขายออนไลน์ ดิฉันจะมีการสนับสนุนให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ ในการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อออกมาตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค เดิมทีธุรกิจที่นักเรียนคิดเมื่อปีที่แล้วเป็นธุรกิจน้ำพริกปลากรอบนะคะ มีรุ่นพี่ปีที่แล้วทำแล้วก็ต่อยอดมาจนถึงยุคน้องก็คือปีนี้ ก็ทำน้ำพริกปลากรอบโดยเขียนโครงการขึ้น แล้วก็ได้รับเงินสนับสนุนจากศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาจำนวน 5,000 บาท นักเรียนก็ไปทำน้ำพริกปลากรอบ แล้วก็เอามาขายมาไลฟ์สดในรายวิชาของอาจารย์ผู้สอนด้วย แล้วก็ไลฟ์สดผ่านโซเชียลในช่วงเวลาว่างทำให้นักเรียนนักศึกษามีรายได้เป็นกอบเป็นกำสามารถนำรายได้พวกนี้มาเป็นค่าอาหาร ค่าซื้ออาหารในแต่ละวันโดยที่ไม่ต้องขอเงินจากผู้ปกครองเลย และดิฉันสอนวิชาธุรกิจการเป็นผู้ประกอบการ ก็จะจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกปี โดยการจัดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้นักเรียนได้จัดบูธออกมาขายสินค้า เน้นการปฏิบัติจริง ลงมือทำจริง แล้วก็ขายจริง รู้ผลลัพธ์ผลกำไรขาดทุนของธุรกิจนะคะ แล้วก็เน้นให้นักเรียนนักศึกษาได้รู้จักการทำงานเป็นทีม แบ่งปันความคิดเห็น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในการประกอบธุรกิจนะคะ ก็ขอขอบคุณศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่สนับสนุนงบประมาณให้นักเรียนได้มีเงินในการลงทุนทำธุรกิจ จนให้นักเรียนมีรายได้ สามารถเอาไปเลี้ยงตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องขอเงินผู้ปกครอง ก็ขอขอบคุณศูนย์บ่มเพาะจริงๆ คาดว่าจะได้รับการสนับสนุนเงินในส่วนนี้ทุกๆปีนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ